ผมมีเหรียญสมเด็จพระนเรศวรมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เป็นเหรียญกลมปี หนึ่งเก้า รุ่นนี้ปลุกเสกดีนะครับ ปลุกเสกพร้อมเหรียญหนึ่งในสยามของวัดบวรนะครับนี่ เดิมๆเลยนะนะครับ สวยเดิมคลาสสิกนะครับ ปลุกเสกดีมากๆนะที่วัดพระแก้วนะนะครับ ได้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อทูบวัดแคนางเลิง หลวงปู่ดุลวัดบูรพาราม หลวงพ่อเนื่องวัดจุรามณี หลวงพ่อสุดวัดกาหลงแบบนี้นะ มารวมปลุกเสกนะครับ อาจารย์นองก็มานะครับ อาจารย์นองวัดทรายขาว หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มแบบนี้นะนะครับ ปลุกเสกดีสภาพสวยนะครับ ผมแบ่ง สองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับ เป็นเหรียญพิมพ์กลมนะ ด้านหน้าเป็นพิมพ์สมเด็จพระนเรศวรแบบนี้นะนะครับ ครึ่งพระองค์นะครับ รายละเอียดคมชัดเดิมๆแบบนี้นะครับ อ่า ใครที่หาเหรียญสมเด็จพระนเรศวรบูชาติดตัวนะครับ รุ่นนี้เก็บได้พิธีดีนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น อ่า น่าจะเป็นวีรชนบางระจันนะครับ แบบนี้นะ คมๆเลย หมายขี่ควายแบบเนี้ย นะครับ ระบุปีพศชัดเจน สองห้าหนึ่งเก้า นะครับ แบ่งแค่ สองร้อยห้าสิบ องค์ตามในคลิปเลย ใครสนใจก็แอด ไอ ดี ไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับ เหรียญกลมสมเด็จพระนเรศวรปี หนึ่งเก้า